รังขรามพี่น้องเอุนำกันแม่ลเมนละีเกังนี่ใกล้ๆพี่น้องนี่ใก้แล้วเขามาใกล้ๆแล้ว เยอะเลยคุณกระยาบกราบสบายด,ดีพ่อแม่พี่น้องโผล่ก,กับบ่าวเล็กอีกแล้วมื่อนี้บ่ได้อยูหายอยู่หน้าแล้วกบบระบ้อยู่หัวอยู่สวนอยู่ป่าพี่ประสาพี่นอ้องเอากราบสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็น ทางั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนะาะก็ยินดีตอนทับ,บกับซูซองเบลลเมื่อนี้บรดดิ่ายคลิปกินแต่ที่พามาเบิง่งภาพบรรยากาศออยู่ป่ายู่รงพี่นอ้องเพราะว่าเมื่อนี้มาเอาไม้วาสิป,ปเฮ็ดบังคาามพี่นอ้องมาตัดไม่อยู่สวนบรรยากาศพี่นอ้องบรรยากาศสวย อ่ามาตัดไม้อยู่แค้มพ่ปซาห,หรือว่าแค้ม,มนะีรแต่ว่าเพ่นห้ากระปุงพี่วางซอกเสม,มอพี่น้องพ่นจูดอะมากับนับ,บาวสองคนอากาศเี่ยวป้าเมื่อนี้กสภาพอากาศพ้นตกเล็กหน่อยเหมือนเนี้ยเอาไม้สีไปเห์เฮดบังขรามเลือกเอาได้แต่เปียตันนะวใหญ่น่ะบ่าวมันแก่มันบ่ได ออลำต้มนอน่อนผู้ทางเตอร์สีฮาวเฮ้ยโต๊ไข่ยีร๊อกขึ้นได้อโตกะจะขึ้นบาได้เนี่ยห่วยบรรยาก,กาศาสวนแคม์พิพิซ่าอนะคตข้างนอกขางนั่นก็นเป็นพิพิซ่านี่มาตัดเอาใหม่จังไฟ

cún cái tốt nhôm nhịp nhôm nhịp, Vì tây ngầm ngầm mày cả, anh đi đâu hết buộc, hả? ơ, ừ, tôi mình ởi, cà bừng còn lẽ vào, hả? Khi ở chắc mà Mình đã không ở đây rất là là đẹp, rất là là nhắn nhìn nó mãi vô ừm, phút tốt, nhụp nhịp, nhụp đây vô nó tắt dưới rùm đó tắt dưới rùm, phần ốc đây nè chắc đi đi <laughs> ừ mà bông <laughs> nước ngon thì nạm cũng mừng đâu đây vô mà cái giòn mà luôn nằm căn và xẹo đông đây để bò

ยังอ่อนเออขี้ซีได้อยู่เนาะอากาศพี่นออนได้ยินบอกเสียงกระแลงขันหากก็เลิอกอยองเฮียนว้าฝนกระตกเพราะฝนหวันออสุดเหตุบ้างพขาลามพี่น้องเลย ฝนกระตกย <c oughs> ้ำนี่กับฝนตก <c oughs> น่าจะได้อยู่พี่น้องเพราะมันยังอ่อนอยู่ยังอ่อนหรือแก่นี่ฮะฝนกระตกเป็นเยีบเป็นยีบ là chị nhăn đá dù thế nào Bận mạnh Cái gì nhăn đá vậy hả ai nhấp với ừ con bên bọ người tí mừng đâu đại vô đại gì tí nào ừ.

มันยาวพูดแล้วปะตัดไปสองขอนบ่ได้ปเดี๋ยว่าดึงนั้นก่อนได้เรื่องอยู่มันยังเป็นเยื่อเป็นใยอยู่ได้อยู่ข้างนอกแต่ว่าครัมันยังมีใยอ่นี่แสดงว่ามันได้ มนได้สีกินเนาะผู้ตัดไปช่องถอ,อนนะี่อะ สามสิบกินไม่ำมันเพิ่นก็อยากได้จักต่อก็ได้เ,เน,น,นี่ยเนาะพอจะพอดีเลยจะเปลี่ยนนี่หายนี่บ,บังบักใหญ่หนึ่งเห็ดลามมานอ้อ โอ้ยบางแบาไงนึ่ดังไัเป็นผิดเรียบร้อยแต่ว่าเขาลามยังบรเทันศายตร์ตกใจเกิดไปสดมงก็ทำน้อยอฮะสดมงล้วดได้ใ่ะมได้้ี่าหน้าดน้ามานอดมันมันหวานบ่มันนัวบ่มันเค็มบ่หน้าแจ๊บเลยนะแล้วมึงดูมึงก็จะเอาเต็มกระดกกรดิแล้วว่าเห็นว่ากัน น่าแจ๊บเบิ้งเนาะสีสันคำถามผู้พิพากษารเป่าือสนได้เลยบะซีมก็ได้แม่บังกะซีมันใหญ่มะรมันซีมมันเค็มมาก่นเอาเข่ามาใส่อีฟขยงกระซิวตัวแล้วหัยอหยาง้พ่อละพ่อนะเขานะพ่อน้องน้องสีสัน้องแต่ว่าบังครามยังบ่ทันได้ตัด ไม่ไม่พระบ้านนั่นชามคนกินก็บม่อยากเบิร์ตคนใดอันก็เอาตะไบมาให้ตะบังน้อยน้ำแน่มึงก็เอาใหญ่แน่แล้วตัวใหญ่ก็ห้องกินเองก็ชามคนท่เป็นเพียงน้ำมันกระดานนะคนตายคุณยังเอาไปอันนั้นอาหารได้พาออกไปเมื่อนั้นเออไปบงนลำเลื่ยงได้เลยกั้นกระดานก็ต้องไปทีไป อาบแลที่หลบามัใกล้ด้ันกานกบใกล้แล้วผัดทางเนี right? okay. ่ยแหละวิทย์เจ้าบริวิทย์เจ้ากระดานย้อนกะดานเอ๊ะอยากว่าก๊าซมันเหล่าเหล่าไก่มันเหล่าไก่เ่

ไม่เห็นบ้างเขาลามไปดองปลาตปันตวดตวต้มโยก้วยอเลกตัดหรือน้อย บางทีสองที่เรางนี่ บังคลามพี่น้องบังคลามเป็นป้าลูกเว้ยสิยากาศพี่น้องน,นี่มามาใกล้ๆมาใกล้ใลนมกหมังหลามใส่อันน,นั้นยังเกาะหัวยังมันเผือกมันเผือกครัวมันเผือกใส่เผือกนี่ได้แล้วบ้างเนี่ยพีนนยนพ่น้องนี่โอ้แซ่บๆรอดแต่ว่ายังบ่ทันได้เผาเอาหน้าถ่ายคลิปเออถ่ายคลิป ตัวนี้คือสิบไ่ได้หรอกเนาะไ่ได้เนาะมันน่าหนาได้มันเป็นมันจะเป็นอะไรมันเป็นวุ้นไหมอืมได้มันเป็นแบบเป็นเป็นวุ่นนะแล้วเป็นวุ่นร้อยห้องมากพี่ก้อนเ้องมากพอนร้อยกระถายด้วยกันนะบม่ได้นานาเป็นวุ้นกระถ่ายพ่กันได้ไหมนะไมนไปไหมครับอ้าวค่ะจับที่นี่นะก็มือกลองเนาะ นี่ก้นลุกเลยนี่มาได้ตัวนี้นี่ตัวนี้ปลาตุ๊กตองคนกินกับปลาเบิร์ดเลยเนี่ยมักงหญ่เนี่หนึ่งไปปล่อยไก่ให้น่ บริหารถัร่วเอาะนาะอกระสีอ่อนกว่านี้ก,ก็มีแล้วยังเป็นใยอักค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ได้ยุ่นยังมีเยืะยังมีใยอ่ปล่อยออกรอดหนึ่งแลจับก็ได้ จับดีๆเนี่ยกูถ่ายเลยถ่ายลนเราายนี่จับดีดเนี่ยถายเลอคูหนุงก่องอืมแั่ประกัน ม hey. ันแตกอันนี้ก็ได้บ่เอาเอามันคุกมาไม่ใช่เป็ดเนี้ยมันเปแตกข้างนอก นะไปไปเอาน้เาเลยบักหนึงมันับโทรศัพท์กามาแลาเตยเตยเตย Bye. i love it